สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จ้ะ เอ มาเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ช่วงนี้ ช่วงนี้ เหนื่อยค่ะ เวลาไม่พอค่ะ ใช่ จริงๆมีอะไรต้องทำเยอะมากๆ แต่ ไม่ได้ทำ หมายถึงว่าทำแล้วแต่แบบ เรื่อง เรียนก็ ทำงาน การบ้านเยอะมากๆ ใช่ มีโปรเจกต์ นู่นนี่นั่น อีกเยอะมากๆ เราเป็น ไม่ใช่ว่า ทำงานเดี่ยว มันคือ กลุ่ม งานกลุ่ม ใช่แล้ว ซึ่งอย่างนั้นก็คือ ยากมากๆสำหรับ แบบถ้าไป แค่ เข้าไปมหาลัยก็ ใช้เวลา ประมาณ2ชั่วโมงใช่ไหม เราแค่กลับมา ที่บ้านก็ อีก2ชั่วโมงทั้งหมด4ชั่วโมงทิ้งไปเลยค่ะ แบบ เพราะว่า บน รถ มิโอริเป็นคนที่ เมารถง่ายมากๆใช่เลยถ้า ทำการบ้าน ทำงานทำอะไร ที่เราต้องทำ บน รถ ก็ จะเมารถค่ะ ใช่ <laughs> แล้ว เฉพาะ โดยเฉพาะ แบบ เวลารู้สึกเหนื่อยก็ เมาง่ายมากๆเลยค่ะ <laughs> ใช่แล้วช่วงนี้เมารถมากแบบ หลายรอบแล้ว เราไม่อยากช่วงนี้แล้วรู้สึกว่า ไม่อยากไปเรียนเพราะว่าจะเมารถแล้ว แบบ พอถึง มหาลัยก็ <laughs> รู้สึกว่าจะอ้วกแหละอะไรอย่างนี้แบบ ไม่สบายจริงๆค่ะก็เลย ไม่อยากไปแต่ก็ต้องไป ใช่ ใช่ค่ะ อ่า อืม ซื้อรถ ขับไปเองแล้วกว่าอาจจะใช่แต่ ไม่มีเงินค่ะ <laughs> แล้วก็ คิดว่ามิโอริเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบขับรถ เองก็เลย น่าจะ มันอันตรายมากๆค่ะถ้าเหนื่อยแล้วมิโอริน่าจะ แบบ สมอง ไป ที่อื่น แล้วมันอันตรายมากๆค่ะก็เลย ไม่เอาดีกว่า ใช่อีกแค่2 ปี ทำได้ คิดว่านั่งแกร็บก็ไม่ช่วยอะไรเลยค่ะ เพราะว่า อย่างไรก็ต้องขึ้นรถ ใช่ จริงๆ เมื่อก่อน เวลาไปซ้อมที่เธียเตอร์ แล้วแบบ ไปขึ้นเธียเตอร์อะไรเนี่ยก็ต้องไป นั่งแกร็บ ไปเธียเตอร์ใช่ไหมคะ มีช่วงหนึ่งที่แบบ ไม่อยากไปจริงๆเพราะว่า ถ้า ไปก็ เมาทุกครั้ง แบบ ทุกวันเลยใช่มี ช่วงนั้นน่าจะมีเวลาแบบเกือบทุกวัน เราต้องไป เธียเตอร์เกือบทุกวัน <laughs> นั่งแกร็บ เกือบทุกวัน เมารถเกือบทุกวันเลยค่ะ <laughs> แต่ช่วงนี้โอเค แล้วไม่รู้ค่ะ อาจจะ ช่วงนี้ไม่รู้ค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปเธียเตอร์ตั้งนานแล้ว แต่ คิดว่าน่าจะโอเคแล้ว ใช่ ใช่มิโอริเป็นคนที่เมารถง่ายมากๆค่ะคิดว่าใช่ อืม ใช่จริงๆโยริต้องเอาขนม แบบแคนดี้ นู่นนี่นั่น ไปด้วยดีกว่าค่ะ ใช่ แต่บางทีก็แบบไม่อยากกินจริงๆอะ รู้สึกปะเวลาเมารถก็ ไม่ได้กินอะไรเลย แบบ ถ้ากินก็จะอ้วกจริงๆอะไรเนี่ย ใช่ ประมาณนั้น ใช่ ก็ทำไมถึงมิโอริพูดถึง อันนี้ หลังก็คือเพราะว่า ยัง ไม่จบ โฮมุระสักทีเลยค่ะ ใช่ แบบ จริงๆใกล้จะจบแบบ แค่ ถึงฮุกหนึ่ง ใช่ และตอนแรก คิดว่าจะทำได้แบบสวย มากๆแต่ว่าพอ เอดิตไปเรื่อยๆก็ เอ้ย ทำไม่ได้ ทำไม่ได้แล้วอะ ก็เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำให้เสร็จเร็วๆนะคะ แต่ ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่า คิดว่าเกือบทุกคน ที่ดู ตรงนี้ วันหยุด3วันใช่ไหมคะวันนี้เสาร์อาทิตย์ แต่สำหรับเมลนี้ วันนี้ก็ ไป ซ้อม วันนี้ก็ไปซ้อม พรุ่งนี้ก็ จะไปมองกรุงเทพ เพื่อ ทำงานกลุ่ม แล้วก็มี มีติ้งกับ BNK มีงาน มี meeting น่าจะใช่สิ มี meeting กับ BNK และ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ น่าจะวันอาทิตย์แหละ ที่ <laughs> มิโอริทำได้ แบบ จริงจัง แต่คิดว่าวันเดียว ไม่น่าพอค่ะ พรุ่งนี้ล่ะค่ะพรุ่งนี้ตั้งแต่ตอนเช้าก็ไปเลยค่ะ ต้องออกจากบ้าน ตอนแรกจะออกจากบ้าน 6:30 แต่ เปลี่ยนเป็น 7 โมงค่ะแต่ <laughs> มัน ไม่เปลี่ยน สำหรับเบลเลยอะแค่ครึ่งชั่วโมงก็ เฮ้ย และ ไฟ ห้องมิโอริ ใกล้จะ ปิดแล้วค่ะ ใกล้จะหมดอายุหมดอายุหรอ ถึงเรียกว่าอะไรอะ ใกล้จะ หมดอายุแล้วค่ะ โอเค ค่ะ ก็นั่นแหละ ไม่รู้ว่าทำไมถึงมิโอริเหนื่อยขนาดนี้ แบบ จริงๆไม่ได้ มีวันนึงแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ก็ แบบเหนื่อยอะ <laughs> ใช่ แบบ ไม่รู้ อาจจะ เพราะ ไม่ได้ มีงานตั้งนานแล้วใช่ไหมแล้ว ถ้าออกไป แค่นิดเดียวก็ เหนื่อยง่ายแล้วอะ <laughs> ใช่ จริงๆแบบ เออ มิโอริ งานน้อยกว่าคนอื่นแบบ เยอะแบบ หาต่างงานกับ เซมบัสึ ไม่ก็ ทบ member อะไรอย่างเงี้ย ก็ จริงๆเราไม่มีงานแต่ก็ถ้าแค่ไป มหาลัยแค่ไป ซื้อของแบบนึงแบบนิดๆแค่ไปทำงาน ทั้งวัน ก็เหนื่อยมากๆแล้วอะ อย่างนี้ไม่ได้ค่ะ ใช่ จะพยายาม ให้ energy กลับมานะครับ หรือว่า อาจจะผี อยู่แถวแถวมิวริข้างๆมิวริ เขา ขโมย energy ของมิโอริไปแล้ว ก็เลยรู้สึกเหนื่อยแล้วไม่มี energy ที่ทำแบบ หลายๆอย่าง ใช่ค่ะ ต้องใช้สิค่ะ ออกไปออกไป อ่ะ ตัดหน้ามาค่ะ เปลี่ยน เรื่อง ตัดหน้ามาค่ะ ไม่ได้ตัด ตัดนานแล้วแต่ตัดค่ะ นี่คือห้องมิโอริ อะไรวะ ห้องแม่พี่สาวอยู่คนละห้อง ใช่ ตัดเองค่ะใช่แค่หน้ามา ใช่ มิโอริกินกาแฟค่ะ มิโอริกินกาแฟ แต่กินกาแฟตอน เช้า ปกติ ใช่ จะพยายาม ลงในเดือนนี้นะคะ ผมละ ใช่แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ เดือนหน้าวันที่1ค่ะ ใช่ ง่วงแล้วค่ะแต่ มีอะไรต้องทำต่อใช่ เพื่อ ทำงานกลุ่มพรุ่งนี้ ใช่ถ้ามิโอริ ไม่ทำวันนี้ พรุ่งนี้ จะตายแน่นอนค่ะก็เลย จะทำ ค่ะ เดือนนี้มี28วันนะใช่ค่ะ มี28วัน ก็ไม่พอค่ะ ค่ะ ฮึ เดี๋ยวไปดีกว่า ใช่เพราะว่า พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า เลยยังไม่ได้ทำอะไร แบบเพื่อพรุ่งนี้ งานกลุ่ม ค่ะ ค่ะ จะไปค่ะจะไปจริงๆค่ะ ก็นั่นแหละ จะพยายามให้สิทธิ์โอมุระด้วยนะครับ ครับ อันนี้ พยายามให้ลง ในเดือนนี้ค่ะ จริงๆเนี่ยก็อยากให้เสร็จเร็วๆค่ะแต่ นั่นแหละ นี่คือฟอร์มิโอริไม่ได้ทำ ตั้งนาน พอทำแป๊บเดียวก็พัก 3-4 วัน ทำแป๊บเดียว ก็พัก หนึ่งวัน อะไรอย่างนี้ก็เลย ไม่เสร็จเลย ก็เลยทุกคนอย่า คาดหวัง หน่อยค่ะ ทุกคนฟังแค่ เพลงดีกว่าค่ะ ครับ ยังไม่ได้อาบน้ำด้วยแต่ไปดีกว่าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับวันนี้จ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย